อืม
ไม่เคยออกครับตอนนี้ออกหมด
อ๋อต้นเนี้ยนะ
ไม้ แดง
ใช่ไม่เคยออกอะใช้โสมแดงไปออกติดเม็ดหมดเลย
อ๋อ
อืมเป็นผลรางวัลเลยเนาะ
อืม
ใช่อกร่องอยู่ดิแต่ก่อนไม่
ติดหมดเลย
อ๋อ
เคยติด
นู่นเป็นลูกเป็นลูกแล้ว
ปกติปกติไม่ติดเลย
ไม่ติด
อ๋อ
ไม่เคยติดเลยไม่เคยติดสักครั้งพอใช้โสมแดงติดหมดเลย
อืม อืมฉีดไปกี่หนแล้วครับ
ฉีดไป ก็ยังเหลืออยู่ไป ครึ่งขวดอย่างละครึ่งขวด
อืมครับ
อืม
อ๋อ เมื่อก่อนนี้ไม่เคยติดเลย
ไม่เคยติด
อืม
โอ้นี่ก็
ติดเม็ดหมดเลย
คือออกดอกใช่ไหมแต่ไม่ติด
ใช่ครับมัน
อ๋อ
อืมโอ้เยอะเหมือนกันนะพี่การนะ
มันมัน
ฮะ
มันก็ร่วงหมด
นี่อกล่อง
อืม
อันนี้ติดจนติดเม็ดหมด
อ๋อนี่ออกร่อง
อกล่อง
เลยเต็มไปหมดเลย
อืมอืม
อืม
นี่มัน มะนาวก็ได้โอ้โห
หอม
นี่โดน
อืม
โดนฝนจนเละเทะหมดเลยอ่ะ
ดอกกำลังบานหอมหอม
อืม
โดนฝนจนเละหมดเลย
ทั้งหมดกี่ไร่นะครับพี่การ
สิบไร่ครับ
สิบไร่ถ้าถ้าถ้านับเป็นต้นเนี่ยกี่ต้นเนี่ย
ครับผม ก็หกร้อยต้นครับ
หกร้อยกว่าต้น
ครับผม
มีมีพันธุ์อะไรบ้างครับพี่การ
อ่ามีน้ำดอกไม้แล้วน้ำดอกไม้สีทองแล้วก็เบอร์สี่
น้ำดอก
น้ำดอกไม้เบอร์สี่ลูกมันจะเขียวหน่อย
อืม อืม
เบอร์สี่นี่ขายไปแล้วไม่ใต้ราคาผมเคยไปขายที่